พี่หลงงอนครับเดี๋ยวแม่ให้กินให้น้องดาวก่อนดูดูพี่หลงงอน กินด้วยลูกหนูจะงอนทำไม ดาวเดี๋ยวแม่จะให้ยูให้แม่ถ่ายก่อนดูดูนู่น สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาดูบรรยากาศนะคะ ยามเช้าๆของบ้านดาวเคียงเดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพากันไปดูว่า ชีวิต กิจวัตรประจำวันของพวกเราแต่ละวันทำอะไรบ้างนะคะดูค่ะ ป้าดขี่สั่งจะได้หลายแถะ นี่นะคะตื่นเช้าขึ้นมาสภาพก็จะประมาณนี้นะคะ เยอะมากขยะ ดูค่ะของพี่เดือนแม่แป้ง โอ้โห ย่าไปพี่เดือนแนะนำว่าแม่น้องดาวเด้ ดูนะคะ โอ้โห
งานเข้าเลย
กินเยอะ
โอ้
ก็ขับถ่ายเยอะมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับไม่ต้องบ่นครับ วันนี้นะคะเราก็จะมีสับปะรดมาลงให้อีกนะคะ
ถอยเดี๋ยวถอย
เอามาลงให้ลูกช้างเราได้กินกันอีกนะคะเพราะว่า มันหมดแล้วอันเก่า <laughs> เราก็ต้องเอาเข้าร่มไว้นะคะช่วงนี้บรรยากาศฝนตก หลงถอยว่ะลูกดูดูดูพี่หลง พี่หลงก็อยากเข้าซีนครับผมอยากเข้ากล้องครับ
ทุกวันแล้วไปทำงานทุกวันไปด้วยเอ๊ะฟังก็ตื่น
เมื่อวานหมูดาวเตะบอลพี่หลงก็จะไปเตะบอลกับหมูดาวนะคะมีมีไปเตะบอลกับน้องส่งน้องด้วยโอ้ยสุดยอดมากความรักความผูกพัน ระหว่างพี่น้องต่างสายพันธุ์ ช่วงนี้เราก็ไม่ได้ไปไหนกันนะคะบรรยากาศเมื่อวาน เอฟ ซี มาก็เลยได้ไปต้อนรับ เอฟ ซี นะคะ โอ้ยก็ถ้า บกพร่องอะไรก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี มาณที่นี้ด้วยนะคะเมื่อวาน เนื่องด้วยบรรยากาศก็อย่างว่าแหละค่ะฝนก็ตกด้วย ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่พาคณะทัวร์มาเยี่ยมหมูดาวมาเที่ยวโครงการของเรา มีช้างไปแสดงให้โชว์หลายๆเชือก ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ งานวันเกิดของแก้วตาแล้วน้องดาวอย่ากินของเยอะนะครับเดี๋ยวกินของงานวันเกิดน้องแก้วตาไม่ได้ครับ รู้ไหมครับ คุณรู้ไหมครับเอามือไปจับหน้าผากอะไรตัวเองอีก เป็นรอยแล้วนั่นครับ ทำไมครับ พูดอะไรขอกล้วยกินหน่อยอย่าพึ่งเดี๋ยวทำความสะอาดก่อน
ไม่ลูกก่อน
ตอนนี้เราก็จะมาเอากล้วยให้ลูกชายคนเล็กเราก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อกี้จะขอนะคะ ขอใช่ไหมดาว ตื่นเช้าขึ้นมานี่ต้องได้กินนะคะ ถ้าไม่ได้กินไม่ได้อะค่ะ ท้องว่าง
เอาทายออกมาหลายดิ
ดูนะคะสภาพ พอเรากินเยอะ ก็ขับถ่ายออกมาเยอะ คนเก็บก็ต้องทำใจหน่อยนะคะ ลูกชายคุณกินเยอะ กินเยอะทั้งบ้านค่ะ ไม่ใช่แต่ลูกชายนะคะ ดูดูดูเออพี่หลง เดี๋ยวเราก็จะมาเอากล้วยให้หมูดาวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราไปหยิบกล้วยกัน อ่า หมูดาวได้กล้วยมาแล้วครับ ครับก่อน โอ้โห เสียงดีมากเลยครับ พี่หลง พี่หลงไปทำไม น้องกลัวออกมา ดูงอนงอนครับ พี่หลงงอนครับ เดี๋ยวแม่ให้กิน ให้น้องดาวก่อน ดูดูพี่หลงงอน เจ้าพี่หลงงอน <laughs> เดี๋ยวชักกระเดวชักกระเดวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอาอาให้หมูดาวหมดหมดนี่ก่อน เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้หนู โอ้ยเพิ่งเห็นโมเมนต์ของพี่พี่หลงงอนงอนนะคะ พี่หลงงอนแม่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะครับ ไหนของพี่หลงอยู่ไหน เดี๋ยวรอแม่แป๊บนึงนะลูก เอาพี่หลงได้อาหารมาแล้วครับ นี่อาหารพี่หลงนะคะ ครับก่อน พี่หลงครับก่อน พี่หลงครับก่อนเร็ว ไหนเมื่อกี้เห็นงอนไม่ใช่บ่ งอนไม่ใช่บ่อ่ะอ่ะ พี่หลงกินตรงนี้ โอเค อ่ะ กินไปลูกกินไป ห้ามงอนนะครับ
เข้ามาต้องสร้างด้วย
ดูนะคะ
สร้างกระงอน
คนนี้ก็งอนเก่ง คนนั้นก็งอนเก่ง ส่วนคุณพ่อก็มีหน้าที่ทำความสะอาดก็ทำไปนะคะ ไม่ต้องมาสนใจ เรามีหน้าที่ให้กินกินอย่างเดียว คนมีหน้าที่เก็บเก็บไปเลยครับ ใช่ไหมดาว ใช่ไหมครับ โอ้โห โอ้โห ใช่ครับ ใช่ครับ ดาวบอกใช่ครับ ใช่ครับ โอ้โห โอ้โห อ่ะลูกอ่ะ โอ้โห ทำไมหนูเก่งจังเลย กินเยอะมาก แต่ละวัน หายงอนหรือยังพี่หลงไหนพี่หลงไปไหนละ โอ้ยได้กินแล้วหายงอนแล้ว พี่หลงหายงอนยังครับ พี่หลงหายงอนยังลูก ฮะ หายงอนยังครับ ดูฝนตกวิ่งไปเอาดินมาใส่ตัวเองดูมอมแมมไปหมด อะไรดาว หืมหนูเป็นอะไรครับ ก็ ก็กินแล้วไงครับ หนูกินแล้วไงครับ ก็หนูกินแล้วไงครับ โอ้โหไล่พี่หลงหรือเปล่าเนี่ยดูนะคะนี่พี่หลงนั่งอยู่ตรงนี้ ให้พี่หลงเขากินด้วยลูกหนูจะงอนทำไม ดาวเดี๋ยวแม่จะให้ยูให้แม่ถ่ายก่อนดูดูนู่นไปดูไปช่วยพ่อทำความสะอาดไป ช่วยพ่อทำความสะอาดไปหนูจะงอนทำไมไปเร็วๆกินเยอะเดี๋ยวก็ถ่ายเยอะเดี๋ยวพ่อนู่นคนทำความสะอาดนู่นเขาจะเหนื่อยนู่นเห็นไหม เดี๋ยวพ่อเขาจะเหนื่อยรู้ไหม รู้ไหมครับ โอ้ยไม่พอใจเราโยนใส่เราใส่หลงเฉย ดาว แม่นะลูกแม่นะลูก ดาวไม่เอาดูอยู่อยู่อยู่พี่หลงพี่หลงถอย พี่หลงถอยมาเขานอยพี่หลงแล้วเห็นไหม ถอยมาเร็วๆเขานอยพี่หลงแล้วเห็นไหม ออกมา แหมจะหาว่าพี่หลงได้กินตัวเองไม่ได้กินนะอ่าให้พี่หลงอีกพี่หลงออกมา อย่าเอากล้วยให้น้องดาวด้วย อ่ะ แม่ว่ากินเบาๆอย่ากินเยอะเดี๋ยวท้องมันจะเสีย ครับก่อน ครับดีๆไม่ต้องงอนครับก่อน ครับโอเคอ่ะ ให้ไปทั้งเครือเลย ไม่ต้องให้นอยอีกไงคะ เพราะว่าถ้าให้ททีละลูกสองลูกกว่าเราจะให้เขาก็นอยนี้ให้ถูกใจเขาไปเลย รอดูว่าหมดเครือนี้แล้วเขาจะโวยวายแล้วก็งอนอีกไหม รู้สึกว่าลูกชาย เอฟ ซี นี่โหขี้น้อยมาก เพราะว่ามีพ่อตามใจ แม้จะเอาอะไรก็ตามใจกันจะเล่นก็ตามใจจะกินก็ตามใจนะคะส่วนตัวเองนู่นต้องเก็บขี้ช้างจำนวนเยอะๆคนเดียว <laughs> สะใจเราจริงๆเราไม่ได้ทำนะคะใครตื่นก่อนได้จับก่อนนะครับไม้กันสั่นนะครับ ไม่มีอะไรจะถ่ายให้ เอฟ ซี ดูก็ถ่ายหมูดาวกินกล้วยให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เราจะไม่ต้องได้ทำความสะอาด <laughs> ใช่ไหมดาว ใช่ไหมครับ ให้คุณพ่อทำความสะอาดไปเนาะ เรามีหน้าที่กินก็กินไปเลยลูก ส่วนพี่เดือนกับแม่แป้งนะคะพอทำความสะอาดเสร็จคุณพ่อก็เอาน้ำให้กินแล้วก็โยนหญ้าให้ตามปกตินะคะแต่ช่วงนี้ยังไม่ได้กินนะคะเพราะว่าทำความสะอาดอยู่ วันนี้ก็ ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ ดูค่ะพื้นบ้านแฉะไปหมดแล้วน้ำขังเขียวไปหมดเลย ก็ ลูกๆช้างเราก็ยังไม่ได้ออกข้างนอกนะคะยังอยู่บริเวณ ในคอกเหมือนเดิมนะคะ ให้รอบรรยากาศ ดีๆกว่านี้ก่อนแดดออกมาแล้วก็ดินพื้นดินแห้งนะคะเราก็จะเปลี่ยนพื้นที่ทั้งสามเชือกออกไปอยู่ข้างนอกนะคะเพื่อให้เขาได้ถ่ายเทอากาศสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างนะคะไม่ใช่ว่าอยู่แต่เฉพาะในโรงช้าง เดี๋ยวรอแดดรอบรรยากาศเป็นใจก่อนนะคะ ยังไงก็ เอฟ ซี ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกปล่อยๆกันทั้งวัน วันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทำงานกันอย่างมีความสุขนะคะ ครอบครัวดาวเคียงเดือนเป็นกำลังใจให้รักษาสุขภาพกันด้วย ท่านใดก็มีโอกาสแวะมาเยี่ยมบ้านเราได้นะคะ บ้านดาวเคียงเดือนยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่ว่าจนหรือรวยเราก็คือพี่น้องกันนะคะ พึ่งพาอาศัยกันได้ อุ้ยทำอะไรอ้วน หรือว่าท่านใดมาเที่ยว ไม่มีที่รับประทานอาหาร คนเยอะคนเต็ม บ้านดาวเคียงเดือนยินดีต้อนรับนะคะ โอ้ยทำอะไรคุณ กินทั้งเครือเลยบอก โอ้โห กินคือคนไตอึดไตอยากเนาะดาว แม่ก็คือให้กินเรื่อยๆอยู่พูดน่ะ โอ้โห นู่นส่วนคุณพ่อเราก็ทำความสะอาดไปนะคะ ทำแบบไม่บ่นด้วยนะคะ วันนี้สุดยอดมาก ทำแบบไม่พูดเลย นาดานะสุดยอดครับ สุดยอดครับ ส่วนพี่หลงเรานะคะ พี่หลงเราก็นั่งเฝ้าหมูดาว อย่างงอนอีกนะครับ มันหมดแล้วครับ ของหนูมีอยู่ของน้องดาวหมด หนูอย่างงอนนะ อย่างงอนนะครับ อย่างงอนนะครับ ให้น้องดาวงอนคนเดียวก็พอแล้วลูก ไม่รู้ว่าแม่จะเอาใจใครทั้งน้องดาวทั้งพี่หลง ดูค่ะ นั่งเฝ้าเลย ไม่ยอมห่างนะคะ นั่งเป็นเพื่อนน้องดาว โอ้โห ยังไงก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ